สุดสัปดาห์ก็เจอประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งใจติดโควิดเพื่อจะเคลมยอดประกันนี่นะครับเรื่องนี้ออกมาเตือนกันแล้วครับว่ามีความผิดด้วยนะฮะ นายอานนท์วังวสุนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับบอกว่าการเคลมประกันภัยโควิด -19 ในช่วงการแพร่ระบาดรอบที่3เนี่ยพบว่ามียอดการขอเคลมพุ่งสูงทีเดียวครับจากช่วง3เดือนแรกของปีนี้พุ่งขึ้นมาถึง10เท่าตัวคิดเป็นวงเงินเคลมประกันสูงถึง 1,900 ล้านบาททีนี้ถ้าภายในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อยังสูงต่อไปก็จะกระทบต่อบริษัทประกันแล้วล่ะครับเพราะว่าอาจจะเข้าขั้นแบกรับไม่ไหวและต้องประสบปัญหากับการขาดทุนได้ซึ่งทำให้ขณะนี้หลายบริษัทนั้นชะลอครับและหยุดขายประกันแบบเจอจ่ายจบซึ่งมีสัดส่วนมากถึง 80% จากกรมธรรม์โควิด 14 ล้านกรมธรรม์เนื่องจากเบี้ยรับนั้นอยู่ที่ 4,000 ล้านบาทต้องคุ้มครองผู้ถือกรมธรรม์ให้ครบปีนะครับนอกจากนี้ก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้พบพฤติกรรมจงใจให้ตัวเองติดโรคโควิด -19 เพื่อไปขอเคลมประกันมากขึ้นขอเตือนนะฮะว่าผู้ที่ตั้งใจทำอย่างนี้แล้วก็ไปทำประกันไว้หลายฉบับแถมจงใจให้ตัวเองไปรับเชื้อเนี่ยเพื่อหวังจะเงินเคลมประกันถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและจะไม่ได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนและยังเจอความผิดทางอาญาด้วยนะครับฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุก3 ปีด้วยซึ่งที่ผ่านมานั้นมีตัวอย่างเกิดขึ้นจนได้นะครับ